ถอยไปนะถอยไปนะเด็กๆไอ้ลูก ไอ้เสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อเก่าเพิ่นนั่นแหละ เสื้อทรงฟุตไม่ใช่ เสื้อของจุลพลเหลาสิงห์ ดูนะศาสตร์แต่ละศาสตร์ศาสตร์แต่ละศาสตร์คืออะไรศาสตร์ก็คือความรู้ความรู้ ศาสตร์ก็คือความรู้แต่หุ่นยนต์ที่ ไม่มีเนื้อหนังมังสาคืออะไรครับ ไม่มีเนื้อหนังมังสาก็คือหุ่น AI หุ่น AI คือขออนุญาตแป๊บนึง หุ่น AI คืออะไร คืออะไรครับ คือหุ่นที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อที่จะจดจำเสียง ก็คือตัวที่ ผมไม่ได้สั่งเนี่ยผมให้ชื่อกาแฟดำ แล้วก็แต่ละประเทศได้สร้างกันขึ้นมาเรื่อยๆสร้างกันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ ทางประเทศไทยผมบอกว่าให้สร้างขึ้นลองสร้างขึ้นมา แล้วทีนี้ มันไม่มีใครสร้าง ตัวละล้านกว่าบาทตัวหนึ่งอ่ะ โดยมีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในการสร้าง แล้วก็ ใช้ เสียง ใช้จอย คือคุณจะมาเอาตัวผมตอนที่ผมนอนหลับแล้วผมไปวัดดูว่า ตอนนี้มันไม่ได้ครับครับจำไว้นะครับ แล้วทีนี้ ดูดีนะครับ มาถึงอะไรบางอย่าง พยายามจะกด ให้ผมไปพูดในเรื่องต่างๆกดหมายถึงอะไรครับ กดก็คือใช้ความคิด เซลล์ประสาทผมเซลล์ประสาทผมไม่มีแล้วเนี่ย โดนระเบิดสมองเรียบร้อยแล้วครับบางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะนี่ทำไมมันพูดแต่เรื่องนี้ จำไว้นะครับ ถ้าใครไม่โดนไม่รู้จักครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเดินไปปุ๊บ มีหมาตัวหนึ่งเห่าเราครับ หรือสุนัขเห่า นี่เปรียบเทียบง่ายๆนะครับไม่ได้เปรียบเทียบใส่คนนะเนี่ย แล้วทีนี้ผมจะย้อนเวลาผมกลับมา อยู่ที่สกลนครผมนอนอยู่ด้านล่าง ภรรยานอนอยู่ข้างบนเตียงเป็นเตียงนอนธรรมดาครับ บ้านเลขที่ 686/476 เอื้ออาทรสกลนคร มันเหมือนกับ โดนระอยู่เฉยๆครับนี่คือเปรียบเทียบมันเหมือนกับโดนระเบิดสมอง แต่ทีนี้บางคนบอกว่าเป็นลักษณะที่ เอาไข่เฟี้ยง ไข่เฟี้ยงก็คือไข่ขว้างเราเลยแหละไข่เฟี้ยง ไข่เฟี้ยงเป็นภาษาไทยลูกเฟี้ยงใส่ฝาผนัง แล้วทีนี้ คันหัวนิดนึงนั่นแหละแล้วทีนี้ มีแต่ผมเนี่ยนะ เวลาผมพูดออกไปเนี่ยมีแต่เสียงผมเนี่ยนะ มันไม่ใช่เสียงคุณ เข้าใจไหมล่ะผมเรียนเสียงนั้นเยอะนั่นน่ะ100 กว่าเสียงนั่นน่ะ เอาดีๆนะครับ ในการที่คุณจะทำอะไรบางอย่าง คุณอย่ามั่วให้มากนะ แล้วล่าสุดนี่ ผมไปร้องด่าแกเนี่ย ผมต่อยแกเกือบตายแล้วนะ ท้าทายผมเลยครับเพราะว่าผมมีโมดูลนี่ฝังโมดูลนี่ ไม่ใช่ขวัญเราลูกไม่ใช่ขวัญไม่ใช่ตรงนี้ลูกไม่ใช่นะ แล้วทีนี้ผมจะยกตัวอย่าง ตรงกันข้ามทีนี้ดูนะ รู้จัก Winning ไหมเกม Winning ไหมลูก ไม่รู้จักไหมลองโหลดมาดูก่อนนั่นแหละ ลองโหลดดูมาไม่ใช่ลองโหลดดูมาแล้วก็มา ใช้จอยบังคับคันจอยที่ผมไปซื้ออยู่ที่บริษัทแมคโครสกลนครเนี่ยนั่นแหละจะมาเล่นเกม Winning กับลูกชาย โดยใส่เครื่องของบริษัทเอเซอร์ เอาดีๆนะ นั่นเป็นตัวจริงเสียงจริง แต่ใช้กราฟิกแต่ง ตัวจริงเสียงจริงของมนุษย์เราลงไปเตะฟุตบอลแล้วทีนี้เอา เกมเก่าๆที่ผ่านมาหรือเป็นแมตช์ที่ผ่านมา แล้วใช้เสียบเข้าตูดแล้วก็เล่น บังคับซ้ายขวา ซ้ายขวาบังคับยิง ถอยไปครับคุณอย่ามาลื้อผมไม่มากเข้าใจไหมเปล่า เข้าใจไหมล่ะ เอาดีๆนะ เอาดีๆนะพวกคุณเอาดีๆนะ ในเรื่องนี้นะ เข้าใจไหมล่ะ แม้กระทั่งคนเฒ่าคนแก่นะ ไม่ไงมันเป็นอย่างนี้ไงผมจะไปอาญาใต้ตลอดนะเนี่ย เพื่อที่จะให้เรามา พูดมาคุยในเรื่องนี้ให้คนฟัง โดยเฉพาะช่องของไม่ใช่ พวกเองเข้าใจผิดเข้าใจไหมเปล่า มันเป็นหน้าที่ของคุณหมอที่จะต้องมาออกนาทีโควิดก็คือเป็นช่องเขาเรียกว่าเป็นช่องของคุณหมอแต่ทีนี้อาจจะเป็นช่องของใครก็ได้ นั่นคือ YouTube นั่นคือข่าว เข้าใจไหม พระศักดิ์ไม่ได้มีอคติใครเลยทำผิดมาแล้ว จำไว้นะลูกนะ จำไว้นะ แล้วทีนี้ดูอายุของคนเราทีนี้นี่3 ขวบ เข้าโรงเรียน ยันไปถึงเอา65 ปีเกษียณเนี่ยที่เขียนไว้เนี่ย เอาดีๆนะ เอาดีๆนะครับเรื่องนี้นะ แล้วทีนี้ผมไปฉุกคิดไอ้ตัวที่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ อยู่ที่รจ.อุดรธานีนี่ แล้วทีนี้องค์พระเทพก็รู้จักผมแล้วนะ เพราะว่าผมมีห้องสมุดองค์พระเทพพระรัตนราชสุดาแล้วนะ อยู่ที่รจ.อุดรธานีนะรจ.ก็คือเรือนจำกลางอุดรธานี อยู่ที่รจ.อุดรธานีน่ะ ไม่ใช่ว่าไปถามผมแบบนั้นนะผมไม่ได้ตอบนะ คุณต้องพิมพ์ลงไปสิ พิมพ์ลงไปแล้วอัดคลิปเสียงลงไปอ่ะ ผมทำตอบอัตโนมัติแล้วนะ ในไลน์นะ ในนี้ดูดีๆอายุ3 ขวบ ประเทศไทยเรามีกี่คนอย่างละเอียดเลยด้วยนะ4 ขวบมีกี่คน เข้าโรงเรียนไหนบ้าง มีทีมงานทำอยู่ครับเพื่อที่จะดู ว่าเด็กทุกวันนี้มัน เป็นลูกใคร เป็นลูกเต้าเหล่ากอไกลความไม่ใช่ จะมาตอนนี้ เป็นครอบครัวเดี่ยวหรือครอบครัวขยายเอาดีๆนะโอ้ยออกมาก็ไม่มีความหมายครับ ออกมาก็ไม่มีความหมายครับ ถ้าคุณอยากจะ มันไม่ใช่อย่างนั้นพวกคุณเอาดีๆนะพตวตอนหนึ่งผมอยากจะให้พวกคุณนี่ มีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาประเทศไทย แล้วก็คุณดาบปิติปัญจนะ ผมเอ่ยชื่ออยู่ตลอดใช่ไหมนั่นแหละ อยู่ในบ้านเอื้ออาทรเราเนี่ย พวกคุณบริหารบ้านเอื้ออาทรนั่นแต่ก่อน บริหารบ้านเอื้ออาทรสกลนครนะ เข้าใจไหมล่ะฮะแม้กระทั่งคุณตุ๊กตา แม้กระทั่งอะไรก็ช่างของผมไม่ตายก็บุญแล้วเนี่ย จุดนี้เนี่ย แต่ละคนเนี่ยเอาดีๆนะ เอาดีๆนะไม่ใช่ว่าจะมา มั่วกับผมคนเดียวนะ ยันไปถึงอายุ65 ปีนะ เอาดีๆ เอาดีๆนะครับไอ้คนที่ฝึกร้องเพลงก็ฝึกไป คุณเคยดูหรือยังนั่นแหละ คุณ พิมพ์เข้าไปดูบ้าง พิมพ์นี่คำว่านี่หุ่น AI นี่ ดูซะบ้างแต่ข่าวผมไม่ได้ไปซื้อมาบ่อยแล้วเนี่ย ข่าวผมซื้อมาผมก็ไม่ได้อ่านนะ เอาดีๆนะ เรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าอย่ามามั่วกับผมให้มากนะบางที ผมเรียนจบมาแล้วผมไม่ได้สนใจใครแล้วนะ เอาดีๆเพราะคุณบริหารกันยังไง ใช่ไหมล่ะ คุณไม่ต้องไปโยนนายประพจน์ประพัฒน์ นายบุญเตรียม คนละอายุเขาเรียกว่าต่างวัยต่างอายุ เข้าใจไหมล่ะ ไม่ใช่เขาทำยังไงศาลว่า จะโยนให้บักศักดิ์คิดใส่คนนั้นคนนี้มันไม่ใช่ แล้วทีนี้มันเป็นเรื่องของนาย สุทนบุญประเสริฐ ผมเรียกก็คือศรีทนมโนลา นายสุทนบุญประเสริฐเป็นอดีตผู้ต้องขังรจ.อุดรธานี รู้จักนายวุฒิศักดิ์ทวีชัย นายวุฒิศักดิ์ทวีชัยเคยอยู่ห้องเครื่องพัฒนาการ เครื่องพัฒนาการก็คือห้องตรวนนั่นน่ะ แล้วทีนี้มาบอกว่าผมอยากจะให้ไอ้นุ เพื่อนผมสมัยเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจักษ์มาอยู่ที่สกลนคร ใช่ไหมล่ะ ไอ้นุมันก็มีสามีแล้วมันไม่มาใช่ไหมล่ะ พวกคุณเอาดีๆนะเรื่องนี้นะ แล้วอยากให้คุณครูบาอาจารย์นี่สอนเด็กนักเรียนสอนดีๆถ้า สอนไม่ดีก็ต้องพิจารณาตัวเอง ใช่ไหมล่ะ เราตำหนิได้อาจารย์นะลูกแต่ละคนนะเราอย่าไปต่อยกัน อย่าไปต่อยคุณครู เข้าใจว่าโตมาแล้วนะ เอาดีๆนะพวกเองเอาดีๆนะผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกคุณนะคุณจะมาโยน อะไรนะเขาเรียก เทศบาลนคร บริหารแบบนี้ดีไหมจะมาถามผมพวกคุณไม่ต้องมาถามผมหรอกเข้าใจว่าผมอ่านมาเรียบร้อยแล้ว เอาดีๆ เอาดีๆนะ